โยม เวลาโยมซังผู้ใดกะสร้าง อาตมาก็อยากฝากบอกว่าซังได้ แต่ว่าให้ซังแบบคนที่มีวุฒิภาวะสูง เป็นหยังจังว่าจังสั้น เฮาซังเขาได้ แต่ว่าเฮาอย่าสิไปคิดทำลายชีวิตเขา ไปเหยียบย่ำเขา กลับไปแก้แค้นเขา เฮาซังเขาได้ แต่ว่าเฮาอย่าเอาไปเป็นข้ออ้าง ในการเฮ็ดผิดศีลธรรม เฮาซังเขาได้ แต่ว่าให้เฮานี่ ให้เว้นระยะห่างกับเขา กูสิบ่อ่อนซ้อนมึง กูสิอยู่พ่อกู มึงก็อยู่พ่อมึงไป เฮาซังเขาได้ แต่ว่าให้เฮานี่ จงให้เกียรติความเป็นมนุษย์ของเขานำ เว้าง่ายๆก็คือ เฮาซังเขา เฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องไปทำลายชีวิตเขา บ่ต้องไปแก้แค้นเขา คนที่มีวุฒิภาวะสูงนี่ การควบคุมชีวิตของเจ้าของนี่ มันดีที่สุด ดีกว่าเฮาสิไปคิดแก้แค้นเขา เอาชนะเขา โดยที่บ่เกิดประโยชน์อิหยังเลย ขอฝากไว้ให้คิด เจริญพร